มาดูการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์และถือว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ก็คือการบริจาคอวัยวะนะคะโรงพยาบาลหาดใหญ่ได้เชิญชวนผู้มีจิตบุญกุศลค่ะร่วมแสดงความจำนงบริจาคอวัยวะและดวงตาเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะคะซึ่งขณะนี้ไทยยังคงขาดแคลนอวัยวะสำหรับการปลูกถ่ายโดยเฉพาะผู้ป่วยโรคไตค่ะ พยาบาลวิชาชีพนันทพักษ์กงจิโรจน์พยาบาลประสานงานศูนย์รับบริจาคและปลูกถ่ายอวัยวะโรงพยาบาลหาดใหญ่เปิดเผยว่าตอนนี้นะคะมีผู้ป่วยที่ต้องการรองรับอวัยวะรอรับอวัยวะจำนวนมากค่ะโดยเฉพาะผู้ป่วยโรคไตซึ่งจากข้อมูลนั้นมีผู้ป่วยที่รอปลูกถ่ายไตอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ดพัน รายโดยในแต่ละปีสามารถปลูกถ่ายได้แค่ ห้าร้อยถึงหกร้อย รายเท่านั้นบางรายรอนานจนเสียชีวิตเลยก็มีส่วนเรื่องของดวงตากระจกตามีผู้ป่วยที่รอรับกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย รายสามารถปลูกถ่ายได้เพียงประมาณ แปดร้อย รายต่อปีเรียกได้ว่าอยู่ในสภาวะขาดแคลนอวัยวะสำหรับการปลูกถ่าย
ทางโรงพยาบาลหาดใหญ่ได้ประชาสัมพันธ์เชิญชวนผู้มีจิตบุญกุศลแสดงความจำนงบริจาคอวัยวะและดวงตาอย่างต่อเนื่องในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ครับหลายคนที่เจ็บป่วยให้ได้กลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอีกครั้งซึ่งการบริจาคอวัยวะของหนึ่งคนเมื่อถึงเวลาเสียชีวิตไปแล้วสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ถึงแปดชีวิตถือเป็นบุญกุศลใหญ่โดยผู้สนใจแสดงความจำนงบริจาคต้องมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปหากอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีผู้ปกครองต้องเซ็นยินยอมครับโดยขั้นตอนหลังจากเสียชีวิตแพทย์จะประเมินร่างกายอีกครั้งโดยต้องไม่เป็นโรคมะเร็งยกเว้นมะเร็งผิวหนังระยะแรกไม่อยู่ในภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดหรือโรคติดต่อทางเลือดนะครับอย่างเช่นไวรัสตับอักเสบบีตับอักเสบซีซิฟิลิสและ เอช ไอ วี ครับ
สำหรับขั้นตอนการแสดงความจำนงนะคะต้องกรอกชื่อสกุลที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้หมายเลขบัตรประชาชนหมายเลขโทรศัพท์และทำเครื่องหมายในช่องแสดงความจำนงการขออุทิศอวัยวะเมื่อถึงแก่กรรมตามที่จะบริจาคได้แก่หัวใจตับไตปอดหรืออวัยวะทุกส่วนที่สามารถใช้ประโยชน์ได้รวมถึงบริจาคดวงตาพร้อมกับลงลายมือชื่อหลังจากนั้นนะคะทางสภากาชาดไทยจะออกบัตร donor card ซึ่งให้ถึงที่จะส่งให้ ถึงที่อยู่ที่ระบุไว้นะคะ
ครับ
ซึ่งสำหรับที่โรงพยาบาลหาดใหญ่เนี่ยสามารถติดต่อได้ที่ชั้นหกศูนย์รับบริจาคและปลูกถ่ายอวัยวะตึกอุบัติเหตุและฉุกเฉินค่ะ
พยาบาลวิชาชีพนันทพักษ์ก็ได้เน้นย้ำนะครับสำหรับท่านใดที่แสดงความจำนงการบริจาคอวัยวะหรือดวงตาไว้เนี่ยขอให้แจ้งญาติให้รับทราบนะครับเพราะท้ายที่สุดเมื่อท่านเสียชีวิตทางญาติก็จะได้ตัดสินใจตรงกันตามที่ท่านได้แสดงความจำนงเอาไว้ซึ่งเมื่อเสียชีวิตจะได้รับประกาศเกียรติคุณเชิดชูคุณงามความดีจากโรงพยาบาลหาดใหญ่และสภากาชาดไทยครับนอกจากนี้ทางโรงพยาบาลหาดใหญ่เองยังเป็นศูนย์ปลูกถ่ายอวัยวะของภาคใต้สำหรับผู้ป่วยที่มีภาวะไตวายระยะสุดท้ายที่เข้าเกณฑ์การปลูกถ่ายไตก็สามารถติดต่อได้ที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ครับ
ก็จริงๆงั้นไม่ต้องเตรียมอะไรมากเลย คนที่ตั้งใจเนาะมีใจอยากทำบุญ จะมอบ อวัยวะของเราเนี้ยตอนที่เราเสียชีวิตแล้ว ซึ่งตอนนั้นจริงๆเราไม่ได้ใช้แล้วนะคะ ก็ตามหลักศาสนาทุกๆศาสนาเนาะพอถึงเวลาเราก็มีการฌาปนกิจ ซึ่งเรามองว่าตรงนั้นนะเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากนะคะ ถ้าเราทำบัตรบริจาคอวัยวะไว้เนี้ยก็จะเป็นตัวที่แสดงให้เห็นถึงว่า เรามีโอกาสที่จะได้อวัยวะจากคนนั้นตอนที่เขาเสียชีวิตนะคะ แต่สิ่งสำคัญนั่นแหละค่ะ หลังจากที่เราทำบัตรแล้วเนี่ยเราจะต้องแจ้งญาติแจ้งญาติเพราะว่าขั้นตอนสุดท้ายคือญาติจะเป็นคนที่ดำเนินการให้เราได้ทำบุญตามความตั้งใจของเรานะคะ ซึ่งตรงนี้จะสามารถช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ได้อีกหลายคนมากๆนะคะ อย่างเช่นหนึ่งคนนี้อย่างน้อยก็ได้แปดชีวิตที่ได้มีชีวิตใหม่ขึ้นมาค่ะ